สวัสดีครับ แอ๋วนุรถบ้าน <laughs> เอามื้อนี้ครับมาฝากมาตอนท่านผู้ชมคือเก่ารถบ้านๆครับรถสไตล์ไม่เก็บงานนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาความสดสดของรถบ้านๆครับ <laughs> นี่เอาแล้วตามเบิ่งครับราคาถูกมื้อนี้ครับมาฝากให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งอีกคือเก่าเช่นเดิมก็เช่นเดิมกับรถขนเงินขนทองเข้าบ้านนี่เอาว่าแล้วเบิ่งเนี่ยกันไปพร้อมๆกันครับผม นี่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 ครับนี่ เมื่อนี้มาพบมาพ้อกันครับนี่ครับนี่ isuzu tfr เพิ่นเอิ้นโฉมว่าแปะยิ้มเนาะครับเนาะ รุ่นนี้เป็นพวงมาลัย power ครับนี่เครื่องยนต์เก้าสิบแรงเพิ่นเอิ้นมังกรทองก็ว่าได้มาฝากมาตอนให้ท่านผู้ชมพิจารณากันเบิ่งหุ่นดีๆสไตล์ดูๆจังซี่นี่ โอ้ไปจับไปแต่งอีกนิดๆน้อยๆได้เลยเด้อครับนี่สำหรับท่านที่มองหารถเข้าฮั้วเข้าสวนรถขนเงินขนทองเข้าบ้านสำหรับ isuzu tfr รถคันนี้จดทะเบียนปีสามแปดครับปีสามแปดนะครับจดทะเบียนคัสซี่สวยสีสันก็มีถลอกปอกเปิกกันนั่งครับแต่กระจกยังครบดีคือเก่าครับนี่กระจกไงไม่แตกไม่ร้าวชุดโอนชุดหยังครบนะครับภาษีขาดปีหกหกเด้อบอกไว้ก่อนครับสำหรับท่านที่มองหารถเอาไปขนเงินขนทองเข้าบ้านเนาะเอาว่าแล้วเฮากับเบิ่งกันไปโดยรอบโดยร่วมกันซะก่อนให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันไปพร้อมสำหรับตัวกระบะไทย ก็เป็นแบบนี้แหละครับสีถลอกปอกเปลือกจังซี่แหละครับเนี่ยแต่ว่าบ่มีสนิมนะครับเด้อไม่มีสนิมนะครับเป็นสี ถลอกซื่อๆเบิ่งครับด้านหลังครับ นี่บ่มีสนิมนะครับโอ้สวย สวยอยู่นะครับนี่ แต่ว่ากับพ่อเบิ่งตามราคาแหละครับนี่เอาว่าแล้วก็ราคาเดี๋ยวเบิ่งไปสักก่อนจังเบิ่งไปบอกกันไปก็ได้นี่ครับเครื่องยนต์ สองพันห้า ดี ไอ เก้าสิบ เอช พี นี่ Direct In เอียงนี่ครับนี่ มีครบนะครับสติกเกอร์ยังคือเก่าสำหรับท่านที่มองหารถใช้งานนี่คันนี้อีกคันหนึ่งที่ช่องแอ๋วนุรถบ้านฝากรถบ้านๆครับนี่บ่ทันได้ทำความสะอาดเอามาให้ท่านผู้ชมพิจารณาล้อใหญ่ๆสูงๆสภาพนี้กันเลยครับ <laughs> นี่ให้ท่านผู้ชมพิจารณากันเบิ่งช่วงล่างเพิ่นเบิ่งดูครับนี่ นี่คัดซี่สวยนะครับ คัดซีสวยไม่มีผุมีดามแต่ว่าสีมีแตกนะครับสีมีแตกนี่ตรงนี้ก็แตกนะครับสีมีแตกมั่งมุมนี้ก็มีแตกนะครับมีร่อนนี่หลังคาบ่รั่วนะครับหลังคาไม่รั่ว <laughs> สำหรับท่านที่มองหารถใช้งานเดี๋ยวพาเบิ่งรอบคันสะก่อนเนาะสำหรับท่านผู้ชม นี่ ตรงนี้มีคราบครับนี่มีรอยสอดนะครับของสนิมกัดกินนิดๆน้อยๆครับนี่ นี่คือตำหนิหนึ่งนะครับเนาะท่านที่มองหาเบิ่งเอาเฮาพิจารณากันไปพร้อมๆกันเดี๋ยวสตาร์ทรถให้เบิ่งนำว่าเครื่องยนต์เพิ่นนี่ฟิตปังส่ำใดอ่าสำหรับกระบะ isuzu tfr เพิ่นเอิ้นว่าโฉมแปะยิ้ม รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันครับ อ่าประหยัดสุดยอดเลยนี่โดยร่วมเพิ่นนะครับสภาพเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงเปิดห้องเครื่องสตาร์ทให้ชมแต่ว่าผ้าเบิ่งรอบคันสะก่อนใส่ล้อใหญ่นี่เต็มจักหน่อย นะครับนี่เพราะว่านี่อยากไปหากับบางคนนะครับเด้อ ครับนี่ท่านจะได้สภาพนี่ยังซี่แหละครับนี่ยังไทยเห็นโอ้ฟังสายมือครับบันนี่ทรงมีตำหนิให้เห็นอยู่เด้อครับมุมประตูนี่ครับว่ามันอ่าสนิมกินว่ามันซอดเด้ครับสีออกซื่อๆแล้วนี่ยังเป็นเนื้อเหล็กครับนี่ไม่ผุนะครับไม่ผุนี่เอาท่านผู้ชมพิจารณากันไปพร้อมเบิ่งกันไปนำกระจกมองข้างมองหลังบ่มีเด้อด้านซ้ายนี่ขายตามสภาพนะครับเบิ่งช่วงล่างให้เบิ่งก่อนครับนี่ คัดซีดูก่อน ช่วงล่างครับผม นี่ช่วงล่างนะครับให้เบิ่งกันสักก่อนครับเป็นรถแคปนะครับภายใน เปิดให้เบิ่งก่อนทั้งซ้ายมือปื๊ดนั่น แผงข้างประตูมีนะครับด้านซ้ายมือ นี่ครับนี่ปุ่มองค์ปุ่มแอร์ยังคือเก่าครับนี่เกียร์เกอยังครบนี่นะครับพวงมาลัยพาวเวอร์จนอ่าแผงข้างประตูขวามือด้านคนขับบ่เห็นนะครับแสดงว่าไม่มีเนาะ <laughs> เอาส่วนเบาะนี่ครับนี่มีขาดตามอายุการใส่งานเด้อแต่ก็มีให้นั่งครับ นี่เบื้องด้านหลังครับนี่เบาะแคบก็ยังมี พื้นไฟครบหลังคากับพ่อใส่นะครับนี่ส่วนด้านข้างประตูหมองบงบอกว่าของเก่าของเดิมนี่ครับนี่ยังคือเก่ายังคือเดิมครับตรงนี้นะครับนี่สำหรับท่านที่มองหารถใส่งานมองว่าไปแก้หญ้าแก้ยู่ไปแก้อ้อยแก้มันไปขนยางผ้ารอกผ้ารา หรือแม้แต่เฮาเอาไปขนคนงานเขาใส่ก็สั่งนี่ครับรถคันนี้แล่นได้วิ่งได้ปกตินะครับวิ่งได้ทั่วไทยแต่ว่าสีด้านซ้ายมือนี่ไม่สวยนะครับ อ่ามีรอยแตกครับนี่แต่ไม่ใช่เป็นสนิมนะครับสีมีรอยแตกนะครับนี่ตามอายุสายงานนี่ส่วนล้อใหญ่ๆจังสีเลยสายลุยๆครับคัดซี่สวยแท้แน่นอนนี่ครับให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเบิ่งเลยสำหรับด้านท้ายนี่ก็เป็นท้ายกระบะเดิมๆนะครับเบิ่งทั้งใต้เพิ่นสะกอนศาสตร์ให้เบิ่งนี่บ่มีล้ออะไรครับแต่ว่าสวยนะครับช่วงล่างดีไม่ดังออดออดแอดแอดครับนี่ เอาสำหรับท่านที่มองหารถประหยัด มังกรทองเมื่อนี้ครับช่องแอ๋วนุรถบ้านมาฝากมาตอนให้ท่านผู้ชมพิจารณากันเบิงครับรถเครื่องฝาท่องแน่นๆนี่ครับเอกสารมีพร้อมครับนี่ทะบงทะเบียนขาดปีหกหกนี่ครับเดี๋ยวมีเอกสารพร้อมนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เบิ้งพร้อมเบิ้งห้องเครื่องกันสักก่อนเนาะ ครับนี่ นี่คือห้องเครื่องครับนี่ สภาพห้องเครื่องของเพิ่นเป็นจังซี่แหละครับ อ่าเครื่องยนต์ มีให้เห็นตามนี้ครับว่าได้ล่างครับ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมสนใจ กะสิล่างอยู่เด้อครับล่างอยู่ตัดสีสวีวันให้เกลี้ยงปุยลุยปีรีพุ่นละครับ ให้ท่านได้เห็นว่ารถคันนี้ ก็สวยอยู่เด้อครับแห้งๆนะครับเดิมๆอ่าตัวนี้เดิมๆนะครับ <laughs> เอาเดี๋ยวสตาร์ทให้เบิ่งครับผมอ่าสตาร์ทดูให้ก่อน นี่ เอ๊บ ครับหน้าจอ เพื่อนลองดูครับ ไม่มีไฟโชว์นะครับ อ่าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไม้ พวงมาลัยแต่ง <laughs> ครับเอา สตาร์ทบึบเดียวครับ สตาร์ทง่ายๆ เครื่องดีๆ แอร์เออมีครบนะครับ อืม ไหนดูซิควันไหม นี่ดูครับนี่ ไม่ควันนะครับ เป็นเครื่องพร้อมใช้งาน อืม แต่ว่าหม้อน้ำบ่กล้าเปิดครับ มันช่วงฮ้อนๆนี่ เอาสำหรับท่านที่มองหารถใช้งานรถกระบะ tfr รุ่นปีสามแปดครับนี่ เฟื่อนไฟตาออกทุกครบนะครับ ออกครบ เดี๋ยวเปิดไฟตาให้ดูก่อน สามารถขับกลางคืนได้ นะครับ อันนี้ไฟตาแน่เห็นไหม ออกนะครับ ไฟตาออก นี่ ระบบไฟยังดีนะครับ ไฟเลี้ยวก็ ไฟเลี้ยวก็ออกนะครับ ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ระบบไฟเลี้ยวนะครับ มีนะครับ ไฟสูงไฟต่ำ <laughs> มีครบนะครับสำหรับท่านที่ว่าอยากขับกลางคืนแต่ว่ารถนี่ก็ราคานี่ก็คือขายกันตามสภาพ ส่วนด้านไฟท้ายก็ออกนะครับ ไฟท้ายก็ออกเหมือนเดิม นี่ระบบฟืนไฟยังครบอยู่นะครับ ยังใช้งานในปกติ นี่นะครับ สำสำหรับท่านที่มองหารถใช้งานนี่เอาไปขนเงินขนทองเข้าบ้านครับสำหรับรถกระบะ tfr ปีสามแปดนะครับสองห้าสามแปดนี่เอาราคาเปิดจำหน่ายขายกันอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับท่านที่สนใจ เอารถเข้าใช้งาน หรือว่าสนใจอยากได้ กริ้งกลางได้ตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอเมื่อนี้ครับช่องแอ๋วนุรถบ้านนำเอารถบ้านๆ <laughs> รถบ้านๆนะครับ มาฝากให้ท่านผู้ชมได้พิจารณา สนจิตสนใจแล้วก็กริ้งกลางกันได้ ขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับท่านที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมนะครับรถถูกๆราคาจับต้องได้ มีครับมีที่ช่องแอ๋วนุรถบ้าน สวัสดีครับ